วันเกิดแบบนู้นเยอะกว่าเกิดแบบนี้คน
วันวันเหมือนวัน
เกิดแบบนี้ไม่อยากให้เกิดใช่ไหม
วันดับมัน เออ
แต่ก็ล้นล้นศาลาอยู่ครับ
วันที่ไม่อยากให้เกิด
เออแต่ก็เต็มหมด
ศาลาใหญ่โน้น
ใช่เต็มหมดล้นหมด ก็อาจารย์เบียร์เพิ่งมาถึงนะครับ
อาจารย์เบียร์เพิ่งเดินทางมาถึงพอดี
ก็ ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่านิมิตหมายที่ดีในวงการพุทธศาสนาใช่ไหมครับ ก็ เป็นประโยชน์ต่อชาวพุทธหรือ หรือลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตา หรือ หรือลูกศิษย์ของอาจารย์เบียร์หรือชาวพุทธน่ะ เพราะว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยถือว่าอย่างพี่คมเนี่ยพี่คมพี่คมดูตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่ไปสวนฉัตรเลยนะ
สวนสัตว์ใช่ใช่ใช่
อ่าไปสวนฉัตรนี่น่ะยังจำได้เลยแล้วหลวงแล้วหลวงตาบอกนี่เป็นอาจารย์สอนธรรมะ
ใช่ใช่สวนฉัตรระวีวัฒน์
อ่า
โยมไม่เปิดดู ว่าอ้าวโอ้ถูกใจ <laughs> เพราะว่าเราเรารักศรัทธาในพระพุทธเจ้ามาก
อ่าครับ
แล้วว่าผู้ที่ประกาศธรรมคำตถาคตเนี่ย โอ้โหก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่ที่ที่ดีอ่ะให้ปัญญาคน ให้ธรรมะให้ธรรมทาน ให้แสงสว่างให้คน ให้ถูก คนไม่ศรัทธามาศรัทธาเป็นประโยชน์มาก
ตามกันมาเลยนะครับ ห้องน้ำขวามือเข้าได้เลยนะครับ ห้องน้ำสองห้องเข้าได้เลยครับ
ก็ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่อาจารย์เบียร์มา
เดี๋ยวเราไปรอตรงนู้นอาจารย์
เยือน
นู่น
ซึ่งมีทีมงานตอนนี้อาจารย์เบียร์เขางานชุกมาก ถือว่าทั่วประเทศแล้วก็เป็น หรือว่าเป็นไอดอล
นัดกันแต่งตัวมากับอาจารย์เบียร์หรือเปล่า
อ๋อ
เหมือนนัดกันเลยนะ
โอ้ยเซลนะ
เออเหมือน
นายมันเซลวิคมนะเมื่อกี้มันเซลด้วยนะ
เหมือนนัดกัน
อ๋อคือคือพวกพวก พวกนักปฏิอะไรเวลาพวกปฏิบัติธรรมเขาชอบใส่ชุดขาว
ครับ
เราก็ใส่แฝงในชุดขาว
อ่า
นายอยากรู้ไหมชุดขาวหมายความว่าไง
อ่า
เดี๋ยวแสดงถึงผู้มีศีล หรือนักบวชแต่ยังไม่ได้โกนผม อาจจะศีลห้า ศีลแปดศีลสิบอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นนักบวช นะครับอ่าเป็นนักบวชได้ นักบวชก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพุทธบริษัทสี่
ครับ
วันนี้พี่คมก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าอะไรไหม พี่คมก็เป็น เอฟ ซี เขา
ใช่
เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่หาได้ยากในโลกนะ
ครับ
พี่คมจะบอกให้ว่า อาจารย์เบียร์เป็นหนึ่งในบุคคลที่หาได้ยากในโลกเพราะ เป็นหนึ่งในรัตนห้า ผู้ประกาศธรรมคำตถาคต อ่ารัตนห้ามีหนึ่งคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มีพระอรหันต์ อรหันตสัมมาสัมพุทธพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ประกาศธรรมผู้รู้แจ้งในธรรม ผู้แสดงธรรมคำตถาคตเนี่ยพวกนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรัตนห้า แต่ข้อสุดท้ายนี่สำคัญนะ ผู้กตัญญู ใครมีความกตัญญู เป็นเลิศเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่หาได้ยากในโลก ความกตัญญูกตเวทีเนี่ย นี่พระพุทธเจ้าบัญญัตินะ เป็นคำของพระพุทธเจ้า ก็
มาเสนอ มาเสนอเหล็กให้ จัดเหล็กเท่านั้นจบ ช่วงหลวงตาก็นั่งอยู่ร้อย อ่านี่ก็เป็นเรื่องแปลกประหลาด คานสี่ขาเข็นรถก็ว่าฝึกกรรมฐานว่างั้นใครไปสอนมันอย่างนั้น
เฮ้ยมึงนั่งเบนซ์แล้วเหรอไอ้เบียร์
นั่งเบนซ์มาเบนซ์
รถเขาไม่ใช่รถผม
เห็นแล้วเขาออกทีวีนะเก่า
โอ้มันก้าวหน้าเว้ย
คานอย่างกับหมาอย่างเงี้ยใส่ผ้ากระเสาพัด ลากอย่างกับเกวียนอย่างเงี้ยลากควายลากเกวียน
โอ้เดี๋ยว
เขาไปจับได้บอกว่า
ก้าวหน้าก้าวหน้านั่งเบนซ์แล้ว
ฝึกกรรมฐาน
เหรอ แล้วตอนนี้มึงเขาผู้พิพากษาด้วยอ่ะ กูฝากว่าเฮ้ยไอ้พวกอ่า แอล คิว ที ไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะ
ที่เขามากันหาหลวงตา
ไอ้พวกมึงก็ เออนะก็นั่นแหละคิดใจกันหนุนกันก็ได้นะไก่เบียร์กูว่าอย่างเงี้ย
ครับ
เออนะ เออนะกูก็ว่าอย่างเงี้ยแหละ นะ อ่าช่วย อะไรล่ะผลักดัน ธรรมะอะไรให้คน อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าช่วยกันหลายๆคนอ่าไม่ใช่ไปโจมตีกันแตกแยกกัน นะ กูก็เพิ่งเห็นแหละศาสนาพุทธเนี่ยมันทำร้ายกันได้เหรอ ศาสนาศาสนาพุทธมันก็มีแต่เมตตามีแต่ให้โอกาสกันจริงไหม กูก็ว่าอย่างเงี้ย จริงไหม อ่าแล้วก็หาว่ากูนี่เป็นพระอ่าอ่าไม่สำรวมกูก็เป็นของกูอย่างเงี้ย จริงไหมมันไม่เสื่อมหรอกมึงกูดูหัวใจกูเนี่ยมันจะเสื่อมตรงไหนวะ คนมันจะเสื่อมก็เสื่อมไปดิ จริงไหม แหมทิดแย้มอย่าไปฟันของแกให้กูรับผิดชอบด้วยเหรอ กูว่าอย่างงี้เพื่อนกูแล้วน่ะ นะนะจริง นะ แกก็เป็นคนนิสัยดีไงรองเจ้าอาวาสเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันเคยกินข้าวด้วยกัน นะช่วงกูไปดูบัวไง ทำปฐม นะแต่ไอ้ เนี่ยกูไม่ได้ไปหา ถ้ากูไปหากูกลัวมันยืมตังค์ <laughs> เพราะฉะนั้นแกเป็นคนดีนะนิสัยดีอัธยาศัยดีแต่แกเด็ก อย่าไปเหยียบย่ำกัน หลวงตาว่าอย่าเหยียบย่ำกัน อ่าพวกนี้ สักการะมาก่อนจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนพระพุทธเจ้าเคยพูดไว้ อ่าถ้าเธอฝึกจิตเธอยังไม่ถึงที่สุด ลาภสักการะจะเป็นค่าเป็นค่าศึกของเธอเลยนะ อ่า คนจะมาทำมีลาภมีอะไรมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า มันเป็นของเก่าของเขาแต่ว่าตรงนี้มาก่อนเขาก็พลาดไป ถือว่าเป็นผู้พ่ายแพ้ เข้าใจไหม อ่า เราต้องเข้าใจ นะ นะ อย่างหลวงตาเนี่ยนะ อ่ามองมองไม่มองมองคนละมุมเลย นะแต่ไม่ใช่ว่าดีนะ นะจำไว้ แกน่ะเล่นไม่การพนันไม่เป็นหรอก นะถ้าเล่นปีอะเป็น นะ แกขาดประสบการณ์บวชแต่น้อยแบบ อาอาจารย์สมภพเคยพูดทันการไม่ทันเกม ทันเกมไม่ทันการ คำว่าทันการไม่ทันเกมเนี่ยหมายถึง อ่าอ่าเก่งทางโวหารทางอะไรทางเรียนอะไรปริยัติแต่จิตเนี่ยยังไม่เข้าถึง เออเนี่ยเขาเรียกว่าทันทันการทันเกมแต่ไม่ทันการทันการแต่ไม่ทันเกมถึงจิตจะเป็นพระอรหันต์ก็ตามบางทีเขาดึงลวนโยนหลอกเหมือนกัน อ่าพระอรหันต์ไม่ใช่รู้ไปหมด ฮะจำไว้ นี่คือความหมายที่หลวงตาพูดเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจให้ชาวพุทธเราเข้าใจมันดีที่สุดเนาะ อ่าอันนี้มึงยังไม่แยกจากกันอีกเหรอ เห็นไหม อ่าอย่างไอ้เบียร์อย่างเงี้ย มันก็ไปของมัน จริงไหมล่ะ เออ มันก็ทำให้คนมองในแง่คิดมุมมองมันเกิดประโยชน์ถ้าเราฟังไม่มีอคติมันเกิดประโยชน์ไม่ว่าฟังใครก็ตาม ถ้าฟังด้วยอคติตัดสินปุ๊บเนี่ยมันจะมันเป็นมันเป็นทิฏฐิมันเป็นอัตตา มันจะไม่ได้ประโยชน์มีแต่โทษ จริงไหม อ่านะ ไม่ใช่ว่ากูเอ่อมีไอ้สามารถมากูไม่กลัวใครไม่ใช่นะ จริงไหมล่ะ <laughs> จริงไหมเออนะ ไม่ใช่คือคนเราเนี่ย เราเป็นเพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน มีอะไรเกื้อหนุนกันก็เกื้อหนุนกัน แต่กูเป็นคนพูดตรง มันไอ้เบียร์อย่างเงี้ยกูเคยพูดครั้งหนึ่งจำได้ไหมท็อปนิว
ครับ
มึงบวชเนี่ยมึงบวชได้แต่มึงอยู่ไม่ได้หรอก ถ้ากูแนะนำได้มึงอย่าบวชดีกว่า วงการนี้เถื่อนแม่งไม่เจ๋งจริงๆอยู่ไม่ได้ <laughs> มึงเชื่อกูดิ มันบอกว่าเอ้ยงั้นก็ผมก็ไปขอลงไปอยู่กับหลวงตามึงอยู่กับกูไม่ได้ กูยังอยู่ยากเลย ฮะมึงจำไว้กูอยู่ในสายกรรมฐานนี่มาเกือบสามสิบปีนะ กูจะบอกให้
หลวงพ่อกันหาก็บอกอยู่ครับบอกว่าอย่าอย่าไปบวชเลย
ใช่
หลวงพ่อกันหานี่ขอเลยบอกว่าอย่าบวช
กูบอกมึงนะมึงอย่าหลวมตัวเข้ามาเหมือนกูนะ <laughs> นี่กูไปออกไปไม่ได้เฉยๆนะกูจะบอกให้เนี่ยกูกูอยากบอกเลยว่ากูเห็นด้วยกับหลวงปู่กันหาเลย วันนั้นกูก็พูดพูดกับพวกไอวีกับไอ้กับพวก นะ นะน่าเป็นห่วง เพราะว่าไม่ใช่ไม่ดีหรืออะไรนะก็ไม่อยากพูดด้วยคำว่าไม่ให้บวชหรอก คือการบวชเนี่ย กับไม่บวชมันคนละอย่างกันนะเมื่อก่อนกูไม่บวชเนี่ยโอ้กูไปวัดทีเลยพระนี่ปูอาสนะให้กูนั่งเลยนะ เพราะกูเป็นคนทานไง จริงไหม อ่ากูก็เลยถามว่า ปู่ปู่ปู่ศรีสุโธเนี่ย มามาจากไหนมาคำชะโนด เอามาจากคำชะโนดแล้วนั่งฮอหรือนั่งรถทัวร์มา อุ้ยท่านมีฤทธิ์มีฤทธิ์แล้วมึงหลีกส้วมไม่ได้เหรอกูว่าเงี้ย ฮะมึงเอาตรรกะตรงไหน <laughs> จริงๆ เขาก็เลยหาว่ากูเนี่ย แล้วท่านก็พรรษาเยอะเลย <laughs> แล้วเป็นท่านก็ทุบจนได้ แล้วมึงดูไปบ้านโยมอ่ะโยมเพื่อนกูเนี่ยเขานิมนต์กูไปฉันข้าวท่านก็ไปด้วย ท่านก็ไปนั่งปุ๊บโอ้จะเปิดขุมทรัพย์ แต่ก่อนจะเปิดเนี่ยครัวมึงเนี่ยต้นมะพร้าวอยู่หลังครัวมึงขวางพญานาคอีกแล้วเอาแมคโครมาขุดอีกแล้ว ซัว อยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วกูจะให้กูอยู่ด้วยได้ยังไง กูก็เลยกราบลามา กูก็เลยมาอยู่คนเดียวในป่าละเมาะเห็นไหม เออ อ่ะแล้วเรื่องนี้เขา เอาโทรศัพท์มาถ่ายกู เริ่มต้นอ่ะกูไม่ได้ตั้งใจหรอก อ่ะ มาถ่ายกูแล้วทีเนี้ยคนก็เข้ามาด่ากู เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด่าเถียงกันไปเถียงกันมาดัง ฮะเข้าใจไหม ดังคนเลยรู้จักพระสิ้นคิดขึ้นมา เห็นไหม อ่านะเพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาถ่ายมาอะไรหรอกกูทำไม่เป็นหรอก ไอ้เบียร์มันยังเก่งกว่ากูอีก ฮะจริงไหม อ่านะ นะเพราะฉะนั้น ธรรมะจริงๆเนี่ยนะมันไม่ได้อยู่ที่ วัดไม่อยู่ <laughs> พระตกนรกเยอะ เออบางคนยังหิ้วสุดถังฆทานลงไปนรกด้วยนะ <laughs> ยึดไง ยึดของคนที่เขาทิ้งเอาของที่เขาเอามาทาน สอนแต่คนอื่นให้ทานแต่ตัวเองกับขี้เหนียวไม่อยากทานเห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้นพระวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยถึงไม่มีตังค์ เขาบอกว่าพระสิ้นคิดรวยนะไม่รวยไอเบียร์ยังรวยมันจะซื้อที่แล้วเนี่ย กูได้ข่าว ไม่มีกูไม่ได้รวยหรอก กูไม่มีตังค์ นะ เพราะจะมีได้ยังไงกูก็บริจาคหมด เห็นไหม กูไม่สะสมให้ลูกพระลูกเณรวัดนี้ให้มีตังค์ไม่ให้มีตังค์ นะ นะกูจะบอกให้ ไม่มี ถ้ากูมีเนี่ยเขาอยู่กับกูกูก็หกสิ ฮะ นะ จำไหมกูไม่มีหรอกนะ มีก็เหมือนมีไม่มีมีก็เหมือนไม่มีก็คือมันมาเขา ให้กูให้นะแล้วกูไม่เคยไปยุ่งกับวัดนี้ด้วยเนี่ย เงินทองเขาก็บริหารกันเอง นะ จริง เอ ที เอ็ม เนี่ยกูยังไม่เคยได้ถือไปกดเลย กูตั้งแต่วันกูบวชแล้ว วันกูเข้านาคแล้ว เอ ที เอ็ม กูเนี่ยกูมอบให้เจ้าอาวาสแล้วบอกรหัสให้ไปกดตามใจชอบเลยกูไปภาวนากูดีกว่าจริง มานี่กูก็ให้เขาจัดการเองกู แต่กูไม่ใช่เงินกูเป็นเงินของเขาเลย เนี่ยกูเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีมาเนี่ยกูก็เออไว้นิดหน่อยให้แจกคนนั้นคนนี้เห็นไหมทำคุณประโยชน์ แต่ให้กูสะสมน่ะไม่มีทาง จริง ลูกศิษย์จังว่าทำไมหลวงตาไม่เก็บไว้มั่งกูบอกว่ามึงต้องการอาจารย์รวยเหรอ มึงต้องการพระมีเงินเหรอกูว่า ฮะ มึงต้องการครูบาอาจารย์แบบนั้นเหรอ ฮะ ไม่มีก็บิณฑบาตกินได้ จริงไหม ไม่มีใครใส่ก็ไปบิณฑบาตที่อื่นก็ได้ จริงไหมล่ะ ทำไมต้องไปกลัวด้วยลูกพระพุทธเจ้ากูว่าอย่างเงี้ยจริงไหม อ่าฮะนี่ มันต้องดูหัวใจตัวเอง นะ เนี่ยกูเนี่ย หกสิบสองแล้วนะ เนี่ยเนี่ยครบวันนี้หกสิบสองเกิดมากูก็ไม่เคยมีอายุมากขนาดนี้ รู้ไหม โอ้โห <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะ อืมฮะ จริง มึงเชื่อไหมว่ากูเคยเป็นเด็กมาก่อน เห็นไหมมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงล่ะเห็นไหม ตอนนี้ก็วัยชราไง จริงไหมสามารถ มันชราลงเห็นไหมเวลาเกินกินสรรพสัตว์ ไม่เที่ยง เห็นไหม นะ เราจะมาเอาอะไรล่ะเรา นะ อ่ามันไม่เที่ยงไม่นั่นหรอกนะไอ้เบียร์เนี่ยค่ะ นะก็ปล่อย นะอ่ะมันที่ซื้อที่บางทีกูก็จะไปหลบอยู่กับมันก็ได้ <laughs> เต็มเลยเขามาเอาคืนก็มี จริงเขามาถวายกูก็เฉยอยู่ ทำไมหลวงตาไม่ทำอะไรเลยมึงจะให้กูทำยังไงมึงเอาที่มาถวายกู ว่าสร้างวัดมึงถวายสิบล้านอย่างเงี้ยสร้างวัดกูจะสร้างหมดกี่ร้อยล้าน
อืม
ฮะปัญญา จริงไหมล่ะ มันสร้างง่ายๆหรือสร้างวัดสร้างแล้วจะเอาพระไอ้เนี่ยไปอยู่ งั้นมึงก็เอาคืนไป มันก็เอาคืนไปจริงๆ จริงนะเพราะฉะนั้น แปลงแล้ว นะเออว่าตอนนั้นกูว่าจะให้ไอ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 ้ มึงเอาไหมเจ็ดสิบไร่เนี่ยอยู่เขาใหญ่เนี่ย
โอ้โห
อ่าเนี่ยเนี่ยมี กูให้เลย นะ ว่าจะให้กูไปสร้างเนี่ยแล้วใครจะอยู่ตรงนี้ รู้ไหม อ่าใครจะอยู่บ่อน้ำพระอินทร์ ถ้ากูไม่อยู่แล้วเขาจะอยู่ยังไงแม่ชีสี่ร้อยพระสามร้อยโยมอีกรวมทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยคนเขาจะอยู่ยังไง นั่นนะ เขาอุตส่าห์ นี่ช่างหัวมันก็มันแหละทำมาทำมาให้กู
อ๋อ
นะ อ่าเนี่ยเนี่ยนะ มีแต่นักปฏิบัติธรรมที่นั่นเฮ้ยมึงมันเคยไปไหม แล้ววันนั้นมึงให้ใครไปวะ โอ้ครูบาต้นเนาะจัดต้นเนาะ ต้นต้นนาวา
อ๋อพระอาจารย์ต้น
อะไร อ่าอืมว่าอะไร
ทำนาวาวัง
นาวา กูกูพูดไม่ถูก อ่า อ่ะ แล้วก็เนี่ยเขาก็ไปสร้างของเขา นะมันสร้างนะสร้างได้วัดนะแต่จะมีพระอยู่ไหม สำคัญบางทีเจ้าอาวาสคนเดียววัดสามวัด เพราะมันไม่มีมันเลยกลายเป็นวัดร้างวัดอะไรนะ จริงไหมล่ะ เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าอย่าสร้างแต่วัดเลยสร้างคนเนี่ยนะสร้างคนเนี่ยให้เป็นพระ ฮะ จริงไหมล่ะ เอาช่อเดียวช่อเดียว ให้กูชอบ นะอืม
ให้จริงซะด้วยเนี่ย
อ่านะ นะ คือเราเนี่ย ไม่ไม่ว่าหรอก เราเนี่ยทำ คนเราเนี่ยทำความดีนะรู้ไหมคำว่าดี นะดีดียังไงคนทำดีเนี่ยไม่ใช่เคยไม่คนไม่เคยทำผิดนะ มึงอย่าลืมนะ ทุกวันนี้ อ่าอ่าถ้าทำผิดแล้วจะทำดีไม่ได้มันเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้
อืม
จริงไหมพระพุทธเจ้าเคยพูดคำว่าต้นคดแต่ปลายตรงก็มี จริงไหม สรรเสริญแต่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 อะไรนะต้นต้น อ่ะต้นตรงแล้วปลายคดอ่ะ ฮะ มันน่ารังเกียจ อย่างกูก็ไม่ใช่คนดีนะ จริงไหมแต่กูก็เป็นคนไม่เคยทำชั่วแบบแบบนั้นนะแต่ที่กูไม่ดีอย่างเดียวเนี่ยคือกูอ่าไม่ดีเรื่องกูเป็นชอหรือเฮียงแค่นั้นแหละ ไอ้มอสจัดจัด นะเอาเอาเดือนเดือนเดือนกุมภาก็ได้เนาะมอสเนาะ เออเพราะว่านี่มันหน้าฝน เออตรงนั้นเลย นะเออหน้าฝนต้องต้องขึ้นอยู่กับเจมอสเขา เจมอส เรื่องมวยนะก็ดีนะ เด็กๆอาจจะได้มานะอ่าแต่อย่าเอาไอ้บาสมามันเล่นทุกคู่เลย
ผมพาลูกศิษย์ต่างชาติมาด้วยครับวันนี้มากราบหลวงตาครับ
เหรอ อ๋อ
เจมส์
เออเออ
เจมส์
อ๋อ มันมันเป็นคนคนชาติไหน
อังกฤษ อังกฤษครับ
อังกฤษเหรออ๋อ แล้วมึงจะไปต่อยยังไงหัวร้านยังไม่โดนสอบมั้งหรอ
I said, like, don't want to see you want.
เนี่ย จริงถ้ากูยังไม่ตายไม่ให้มีด้วย นะ อืม จะเอาเงินให้กูอ่ะ
ครับ ไม่มีซองใส่
ไม่เป็นไรเงินสดก็ได้
ถวาย <laughs>
นะ ใบปวารณาแด่หลวงตาสินทรัพย์หนึ่งหมื่นบาท
สาธุ
อืมอืมเดี๋ยวจะหาว่า มาเอาเงินให้พระอย่างนั้นนะเอาให้แล้วบางทีพระบางองค์ยังไหว้อีกนะ โอ้โหหน้าไหว้หลังหลอก จริงเอามาให้กูเนี่ยกูรับไม่อั้น นะ มึงรู้ว่ากูจะใช้ยังไง จริง กูบอกเลย ไม่ให้เหลือ กูไปทำประโยชน์เนี่ยเห็นไหมเลี้ยงเด็กกำพร้า ส่งเด็กเด็กให้ทุนการศึกษาเด็กเห็นไหมเนี่ยวันที่สิบเก้าก็ไปอีกเนี่ยหกแสนบาท ปีละหกแสนเนี่ยมกาฬสินธุ์มอุบลมขอนแก่นเห็นไหมมอะไรเงี้ยเห็นไหม นะเนี่ย นะ มันจะเหลือเหรอกู้ภัยรถแอมบูเลนซ์เห็นไหมเรือเห็นไหม อ่า เนี่ยกูมีมูลนิธิเนี่ยกู้ภัยทั้งสามมูลนิธิเห็นไหมกูลงทุนเอง มีครบครันเวลาน้ำท่วมเชียงรายเชียงใหม่ อะไรเนี่ยนะอีสานใต้ กลางกูไปหมด กูอะไรกู้ภัยกูเข้าไป และกูเป็นคนออกทุนด้วย เห็นไหม ทำไมพระจะทำไม่ได้ ฮะทำได้ อ่าถ้ามันเป็นกุศล ถ้าเป็นอกุศลอย่าไปแตะ อ่า จำไว้เจตนาคือกรรม จำไว้ ฮะ ทำได้ทำไมทำไม่ได้ เจตนาคือกรรม นะดูหัวใจตัวเองแล้วจะรู้ นะ ถ้าสิ้นคิดไม่มีเสื่อม เสื่อมยังไงกูเห็นมันล้นกูอยู่เนี่ยล้นวัดอยู่เนี่ย อ่ะฮะเห็นไหมมาบวชจนกูทำกุฏิไม่ทันเนี่ย เห็นไหม มันเสื่อมตรงไหนอ่ะ มันจะเสื่อมยังไงวัดเราเป็นวัดปฏิบัติที่นี่ไม่มีพิธีกรรมพิธีกรรม บวชมาเข้าป่าเข้าทางจงกรม ฮะ หวังพ้นทุกข์อย่างเดียวถ้ามีเจตนาอื่นอย่ามาบวชวัดนี้ อยู่บวชแล้วก็อยู่ไม่ได้ ถามไปดูได้เลยอยู่เนี่ย นะ ของจริงไงกูเนี่ยของแท้ นะกูสร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไว้ให้ลูกหลานเป็นตำนานเป็นของ แผ่นดินเป็นของศาสนา เข้าใจไหม อ่าเนี่ยต่อไปพวกเราจะได้ใช้ไม่ใช่ของกูนะ เป็นของศาสนาเห็นไหม ลูกหลานต่อรุ่นต่อไปก็ได้ใช้ประโยชน์ จากสถานที่ตรงนี้ เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นหลวงตา ไม่เคย นั่นหรอก ไม่เคยไปตำหนิใครหรอกนอกจากมันจะมาตำหนิกูก่อน จริงไหมกูก็ขู่ไปอย่างนั้นแล้วกูไม่เอาจริงหรอก นะด่ากูกูบอกว่าอย่าให้กูบิณฑบาตเจอนะแค่นั้นนะ แต่ทุกวันนี้ เริ่มน้อยลงแล้วเบียร์
ครับ
เริ่มน้อยลงแล้วเพราะมันไปด่ามึงแทน แบ่งกันไป แบ่งกันไป มีถัวเฉลี่ย
ป่ะ
ใครวะอ๋ออีฝน มึงกูบอกมึงอย่าให้มาไป นะ อย่ามาฝนเนี่ยกูไม่ชอบเลยตอนเนี้ย
หลวงตาอย่าให้ฝนตกเด้อมื้อนี้
กูบอกว่ามึงอย่ามาอีฝน ไอ้โชคดีไว้เบียร์ โอเค เอาว่างก็แวะมาพักผ่อนนะ โอเค อ๋อมึงเนี่ย